ฉันละเมื่อยมากเลยกับผัวคนนี้ แต่ละมื้อแต่ละวันก็มีแต่กิน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน กินแล้วก็เลาะ เลาะแล้วก็กิน การบงการบ้านก็บ่เคยทำให้ฉันเลย โห คืนเอ้ย ตื่นแหม พ่อบักแทรกเตอร์ ตื่น ตื่น ตะเว็นแหน่ดาเขายังบ่ทันตื่นอยู่เนาะ โอ้ย จะแม่นกูนายสาดนำผัวนี่เด้
โอ้ย คือท้องแท้วะ เฮือนมันสมัยอยู่ไกลแท้ โอ้ย อยู่ไกลแท้วะ ฮอดเฮือนอยู่บ่วะ คือปวดท้องคักแท้วะ ผมสิฮอดเฮือนอยู่บ่ละตอนนี้ ไปก่อน ข้าศึกโจมตีแล้วนี่ โอ้ย ปวดท้อง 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 เบรก กระทิง เบรก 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 ป้าโธ่ สาวทางไหนวะ มาอาบน้ำกลางป่าแบบนี้ คือขาวแท้วะ ผู้สาวครับ คุณคือมาอาบน้ำแถวนี้ คุณฮู้อยู่บ่ โจรมันหลายในแถวนี้ครับ ให้ผมอยู่ปกป้องบ่ครับบ่
เจ้าเว้าหยังก่อนนะอ้าย เจ้าอยากอาบน้ำนำข่อยบ่ มาถูหลังให้น้องแหน่อ้าย มา มา อ้ายคนหล่อ มาเร็ว มาเร็ว มาถูหลังให้น้องแหน่
บ้า คือหอยทาพ่อบักแทรกเตอร์แท้วะ สาวนี่ปากหวานเด้นี่ ถ้าคุณว่าแบบนี้อะ ผมก็ขอจูเจือไม่เด้อครับเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
ตื่น ตื่น พ่อบักแทรกเตอร์ ตื่นแหม ตะเว็นแหน่ดาขึ้นมาจักตื่นนี่เนาะ
ไผวะ มาปลุกคนกำลังฝันหวานอยู่นี่ โอ้ย ฝันไปบ่เสือกู กำลังว่าสิเข้าที่ แม่บักแทรกเตอร์ คุณมาปลุกผมหยังตอนนี้ คนกำลังจะฝันหวานอยู่เลย กำลังจะเข้าที่ ปลุกบ่เจ้าบ่เล่าเวลาเลยเนาะ คุณนี่ โอ้ย เทื่อหน้านั่น อย่าปลุกผมแบบนี้เด้อ ผมบ่มักเลยครับ อย่าเด้อ อย่าเด้อ
คุณสิมาฝันหวอกฝันหวานหยังอยู่นี่ มาฝันกับสากกะเบือซะนี่มา อย่ามาใกล้ๆ นี่ดู สากกะเบือสิฟาดเอาหัวจักบาดเลยนะ บักผัวเอ้ย ผัวค้ำผัวคูณ กูปลุกก็อยากฮ้ายกู บักผัวส้นตีนเอ้ย
ป้าโธ่ คุณกล้าด่าผมปานนี้บ่ แม่ผมนำไม่ด่าปานนี้เด้อ ไม่อยู่เลย